ขอโอกาส คณะสงฆ์ มี ท่านพระวิปัสสนาจารย์ เป็นต้นเป็นประธาน พร้อมด้วยพระเถรานุเถระทุกๆรูป คณะผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่และก็นิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญพร คณะท่านเจ้าภาพ ที่ มีโอกาสได้มา ร่วมถวายภัตตาหารเพล แด่คณะสงฆ์คณะผู้บริหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ นิสิตแด่นิสิตผู้ที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม อยู่ใน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้ ทั้งออนไซต์และก็ออนไลน์ ซึ่งเป็นการปฏิบัติ ธรรมใน ของนิสิต ในคณะสองคณะด้วยกันก็คือคณะสังคมศาสตร์ และก็คณะมนุษยศาสตร์ ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมประจำปีพุทธศักราช 2564 ในปีนี้ และก็ในวันนี้ เพราะฉะนั้นจึงถือว่าวันนี้คณะท่านเจ้าภาพ ทั้ง5คณะด้วยกันถือว่าได้มีโอกาสได้มาทำบุญใหญ่ แด่คณะสงฆ์ แด่พระสงฆ์ผู้ประพฤติวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติงาม ผู้ที่ได้มีโอกาสได้ทำบุญถวายภัตตาหารเพล ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล ไม่ว่าจะเป็นน้ำปานะหรือภัตตาหาร ถือว่าได้บุญอันยิ่งใหญ่ เพราะว่าพระสงฆ์เหล่านี้ เป็นบุคลากรที่สำคัญของพระพุทธศาสนาของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือท่านกำลังอยู่ในช่วงที่ ปฏิบัติขัดเกลาปฏิบัติซึ่งคุณงามความดีปฏิบัติธรรม อันเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะนั้นญาติโยมท่านใดใครผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้มาทำบุญถวาย น้ำปานะถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล แด่พระสงฆ์ผู้ที่ประพฤติวัดปฏิบัติ ทำตามหลักธรรมคำสอนพุทธเจ้าถือว่าได้บุญได้กุศลมากนะเพราะฉะนั้นวันนี้ จึงขอประกาศอนุโมทนาแด่คณะท่านเจ้าภาพ เบื้องต้นนั้นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแด่คณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ พระนิสิตเถรวาทและมหายาน ประจำวันพุธที่ 22 เดือนธันวาคม 2564 ณ อาคารหอฉันชั้น 2 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้ อันประกอบไปด้วย เจ้าภาพที่สำคัญที่สุด ทุกๆวันที่ผ่านมานั่นก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนกว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นี้จะคลี่คลาย นี่เป็น ความประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เห็นการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ ท่านจึงได้โปรดพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานภัตตาหารเป็นประจำ ก็ขอถวายอนุโมทนาในพระราชกุศลศรัทธา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และก็ขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศล ธรรมจริยาจงอภิบาลรักษาสมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติการนานเทิน นอกจากนี้ก็มีเจ้าภาพอีก4คณะด้วยกัน ที่มาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร เป็นพระราชกุศลในวันนี้ก็คือคณะที่1นะบริษัท ระวิภา จิวเวลรี่จำกัดนะสำนักงานใหญ่ ได้ถวาย ค่าภัตตาหารเพลจำนวน 20,000 บาท แล้วก็ได้ถวายหนังสือสวดมนต์500 เล่มนะ ชุดสังฆทานอีก200 ชุด แอลกอฮอล์ล้างมือ นะ10 แกลลอน แมสหน้ากากอนามัยอีก16 กล่อง รวม 22 ซอง น้ำดื่ม 20 แพ็ค จำนวน 240 ขวด น้ำชา 200 ขวด ด้วยการปรารภเนื่องในโอกาสทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตครอบครัวและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี่ก็คือคณะที่หนึ่ง อีกคณะหนึ่งก็คือคณะที่สองคณะของท่านดร.รัชนีพร พุกขยาพร พุกกมานอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม พลเอกดร.เสรีพุกกมานที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้เป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยค่าภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล ครั้งที่7จำนวน 20,000 บาทด้วยการปรารภทำบุญคล้ายวันเกิด ครบรอบ 89 ปี ดร.มาลินี พุกขยาพรผู้รับใบอนุญาตจัดตั้งมหาวิทยาลัยศรีปทุม นี่คณะที่สอง คณะที่สามขอประกาศอนุโมทนาแด่ท่านอาจารย์พระครูไพศาลศรีลวัฒน์ ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดท่าอิฐจังหวัดอ่างทอง ท่านพระครูประโชติ กาญจนธรรมเจ้าอาวาสวัดหนองหูช้าง เจ้าคณะตำบลหนองปรือเขตหนึ่ง จังหวัดกาญจนบุรี ท่านพระสัญญาจิรวัฒโน นะจิรวัฒโทนิสิตปีที่หนึ่ง การจัดการเชิงพุทธนะพร้อมด้วยญาติโยม ได้เป็นเจ้าภาพถวายก๋วยเตี๋ยว ผัดสูตรโบราณนะฮะส้มตำทรงเครื่อง สับปะรดและลอดช่องน้ำกะทิ ด้วยการปรารภทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะญาติโยม และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี่คณะที่สาม คณะที่สี่ของคณะของท่านพระอาจารย์อมรฐานวโร พระวิปัสสนาจารย์ ได้เป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยค่าภัตตาหาร 2,000 บาท ด้วยการปรารภในการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยคณะที่สี่ คณะที่ห้าคือคณะของ ท่านบ้านทิพวรรณนะหัวหิน โดยดร.ชาติมานะตันทรัตน์และคณะ ได้เป็นเจ้าภาพถวายฮอทดอก200 ชิ้น และก็ช็อกโกแลต100 ชิ้น นะถวายในช่วงเช้านะด้วยการปรารภทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงานสืบต่อไป คณะที่6ก็คือคณะ จิตอาสาเพื่อสังคมกองทุนคุณประนอมปิ่นทองดี ได้เป็นเจ้าภาพถวาย ด้วยการนำน้ำลำไยเก๊กฮวยโอเลี้ยงจำนวน 450 ขวด มาถวายแด่คณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และ พระนิสิตที่ปฏิบัติธรรมอยู่ณ อาคารหอฉันมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวันนี้ เพราะฉะนั้นทั้ง 6 คณะดังที่ได้กล่าวเอ่ยอ้างนามมาแล้วนี้ ก็ขอในนามของคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ขอประกาศอนุโมทนาให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้กล่าวเอ่ยอ้างนามมาแล้วนี้ก็ดีที่ไม่ได้กล่าวเอ่ยอ้างนามมาแล้วก็ตาม ที่มีส่วนร่วมในการอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพล น้ำปานะ แด่คณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ที่มาปฏิบัติธรรมประพฤติวัดปฏิบัติอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกนามที่ได้เอ่ยชื่อมาแล้วนี้ จง เป็นผู้มีความสุขมีความเจริญด้วยการขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพ ของพระพุทธเจ้าที่เราประพฤติที่เราเคารพสูงสุดในชีวิตของเราธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพ แห่งพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้ประพฤติปฏิบัติทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองอยู่ในทุกวันนี้ สังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่ง พระสงฆ์คุณงามความดีของพระสงฆ์มีพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าเป็นต้นเป็นประธาน ปุญญานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดี ที่เรามีโอกาสได้มาทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบในวันนี้ และคุณงามความดีอื่นๆที่ได้ปฏิบัติได้บำเพ็ญมาแล้วนั้น เทวตานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ขอคุณงามความดีทั้งหลายที่ได้กล่าวเอ่ยอ้างนามมาแล้วนี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรชัยให้คณะท่านเจ้าภาพทั้งหลายทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละ มีปฏิภาณมีธรรมสารสมบัติพิพัฒ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา